คลิปนี้ ทีมแม่ครัวต้องออกโรงเองนะคะ
โอ้สบายโมงคุณ
มีใครบ้างนะคะ เอ่อขอแนะนำตัวทีละคนเลยค่ะ
ป้าไทยบ้าน Channel ค่ะ
ป้าไทยบ้านนะคะ คนที่สองค่ะ
อันนี้สีกกอกค่ะ
อันนี้สีกกอกนะคะ อันนี้ช่องอะไรคะ
ช่องแม่บุญถินกกอกค่ะ
แม่บุญถินกกอกค่ะ ต่อมาช่อง
Channel ค่ะ
อืม แล้วก็เสื้อสีชมพูเป็นช่องของป้าดานะคะ
พากันเกาะคานกันแทบทุกคนเลยนะ
เกาะนั่นละเนาะ
เดี๋ยวไอ้เจ๊น้องเมย์มานะมานั่งกันแถวแถว
เขากลัวตกงาน
อะไรนะสวเกาะคาน แล้วก็พี่เฟื่องนะคะ
เอาดินออกให้
เห็นไหมเขาเขาเขาสาวๆเขาไม่เกาะเออมีแต่สวเกาะคาน
สว
เห็นไหม
ใส่เสื้อน้องเมย์ด้วย
มันมันมันแบบทำให้รู้เลยนะมีสว
ใส่แล้วสบาย
สาวๆเขาไม่
น้องเมย์ไม่กล้าถ่าย
เซาะมาเซาะมาเดี๋ยวจะได้เจอปูแล้ว
คาน
ดีนะมีความสุข
พอแล้ว
ลุงจิมก็ทนไม่ไหว อยากเห็นอยากอยากเห็นสาวๆเกาะคาน
ได้ไหมกระปูน่ะ
พ่อได้ออมอยู่
โอ้พ่อได้ออมอยู่
เกาะคาน
โอ้กระปูตัวใหญ่ไหมกระปูน่ะ
บ่ใหญ่ปันได
เอาหากระปูก็ต้องมีกระปูขนาดไหน
ทำไมต้องเรียกกระปู
ฮะ
ทำไมต้องเรียกกระปู
ระวังกระปูหนีบนะ
ทำไมไม่เรียกปูคำเดียว
ฮะ
ทำไมไม่เรียกปูคำเดียว
โอ้กระปูกระปู อ่า ขุด ขุดขุดขุดกระปูก็นั่งดีๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฟื่อง ไปทางโน้นไปฝั่งโน้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้ภาพสวยๆเออมันจะได้เรียงกันเออสอง
อันนี้ไปอยู่
ไปอยู่เอาคอยว่าเรื่องกระปู
มันมาท่านอาบน้ำยานมันย่านมันพิ้วนะ
แต่มันพิ้ว
ย่านมันพิ้วก็เลยหนีบไปอยู่
โอ้ยว่าเรื่องกระปูเด้อ
อีเด้อีเด้นั่งเจ้าสิเฝ้าไปไหนเด้อโอ้ย
เอาเร็วๆปวดหัวเข่าอย่ามัว
ดูดูหมายังมาให้กำลังใจ
หมา
เสร็จยัง
โอ้
อาชีพเสร็จยัง
ยังยังยังเมื่อกี้หมาอยู่
ใช่ถ่ายรูปเสร็จหรือยัง
ไปเลียปากชิดเร็ว
เลียปากชิด
ไปเลียปากชิดเร็ว
พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
อะไรเรียงตามอายุไหม
ปากหมาเหมือนกัน
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
ฮะ
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
มีลูกหมาตัวนึง
อ่าไม่พูดตามอายุแล้วพูดอะไรอ่ะ
ยังไม่ลืมตาแต่มันเห่าเก่งมาก เป็นตัวแรกที่เห่า
ไม่ต้องถาม
โอเคโอเค
ได้ไหมคะ
เฮ้ย
ถามอะไรครับ ถามบ้านบ่
ฮะ
ถามบ้านเลขที่บ่เอาบ้านเลขที่ดีกว่านะมันเลขหวยจะออกแล้ว นะ
สวยมากครับพันพันปีพอดี
หอดท่านบ่
พี่ชิดนะว่าบาปไม่ถึง
ว่าบาผู้เฒ่า
เงยหน้าเลยค่ะ
เอาไงนะไงนะ
สองสองป้าไทยบ้าน
ไปไหนบ้านเร็วไปนะเร็วๆ
หนึ่งสองสาม
เออ
ภาพประวัติศาสตร์ในการสร้างส้วม
อะไรนะน้องเมย์
ภาพประวัติศาสตร์ในการสร้างส้วม
โอ้โหน้องเมย์ขึ้นใหม่ดีๆให้ดันไปบอกสร้างส้วมอีก
สองสี่หกคนหกคนหกหกสามสิบหกสามร้อยหกสิบปี
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เจ้ามัดขวานน้ำกันเจ้าได้ไหม
เสื้อผ้าคอยสิเป็นสีแดง
พอแล้วตรงเนี้ย
พอแล้ว
อันนั้นคือนางเอกอันนั้นน่ะ
ตรงนี้เสร็จแล้วป้า
นางเอกซะตี้
เอออันนั้นคือนางเอก
ก็คุยเล่นคุยหัวกันนะคะนะจ้า
นี่นี่จะอันนี้เขาเป็นสาวอยู่
ไปเป็นขบวนเดิน
ไปไหนอ่ะ
ไปทางไหนต่อตรงนี้
พูดนะครับฟังคุณครับฟังคุณ
เดี๋ยวเราจะตามไปช่วยกันนะคะ
ยกขบวนไปตรงโน้นตรงนี้เสร็จแล้ว
อ่ายกขบวนไปฝั่งด้านโน้นกันค่ะ
นี่ก็เป็นความสนุกสนานในการทำงานของบรรดาสาวๆยูทูบเบอร์นะ เอฟ ซี นะครับ
ก็เป็นสาวๆนะคะ ทีมแม่ๆสาวๆที่ช่วยกันนะคะในการทำงานในช่วงค่ำนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะช่วยกันขุดนะคะ
ไปมาแล้ว
ใช้
แต่ว่า
ใช้จอบเนาะ
บอกว่าเจ็บตาเจ็บตาเพิ่งบอกว่านอนพักสักสักครู่ก็หายแล้ว
สำหรับลุงพลก็อยู่อีกฝั่งด้านนี้นะคะ อุ๊ย
เสียงสนั่น
ลุงโชว์ซิกแพคด้วยค่ะ
โอ้เสียดายช็อตเด็ด
เจอเฉยบ่
มาตัวนี้ตรงบ้านนี่ตัวนี้อยู่บ้านนี่แหละเล็กมันยาวนี่บ้านนี่จอพี่เลยเอาละมาเอาเอาไอ้เสียมันนะมาเนี่ยสแลงสแลงสแลงที่เจ้างัดน่ะ
ลงภาพประวัติศาสตร์ในการสร้างส้วมของลุง
เออเห็นไหมสวก่อขั้น
สร้างภาพเหลือเกินนะสว
ไปเห็นไหมนี่
เอา
แสดงมาก่อนบ่
เอามาเสียมในมือเราไว้ให้ยังในมือนั่น
เออเออเอาเอาเอาบ่เดี๋ยว
งามสร้างภาพอ่ะนะ
เอา
โอ้ยเนาะ
สร้างสู้ขู่สู้คนนั่นล่ะเนาะ
เออ
ไอ้สิบ่สร้างก็บ่สร้างบ่ให้บอกให้ไปเอามา
เจ้าจะเฮ็ดได้ไหนเดี๋ยวนี้
ฮะ
เจ้าจะเฮ็ดได้ไหน
เฮ็ดอะไรก็สิพาเฮ็ดอีละอยู่ซื่อๆขนาดอยู่ซื่อๆโดด
อันนั้นก็คอยสร้างจนว่าจูนพูนอยู่นั่น
เอาก็ขวดเด้เด้เด้
ลุงมีแต่คนเถียงนะ
ขวดแบบนั้นนะฟังน่ะซื้อแล้วแล้ว
สำหรับที่นี้ก็ฝากด้วยนะคะ
ได้กินเยอะได้กินเยอะ เอามันไม่ได้บ่ เอา ก็ถ่ายเอาถ่ายเอาแล้วมันไม่ได้บ่ป้า วาย วาย
จะประมาณเนี่ยเขาน่ะเออ นี่นี่ประมาณเนี่ยใช่ไหมเนาะ นี่
จะได้คนกระแทกอยู่
มันมาแห้ง
เออมันสิทางก้นทางดาบเขาได้
เอาใส่ในห้องเลยนะครับ เข้าแถวกันเลยเข้าแถวเข้าแถวจะได้ไม่ต้องเดิน
ห้องว่างไหนเนี่ย
อ่ะพี่ลอง
เลื่อนไผ่นี่
เข้าแถวแล้วคิด ยาฮันนี่ ยาฮันนี่แม่ดาแม่ดาด้า
ค่ะ
เข้าแถว
ได้เร็ว เร็วเด็กกินได้เร็ว เออนี่สวนี่
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวยอดมากอ่ะ
เดี๋ยวผมไปโพสสายกันด้วย
โดนอีก
ถูกใจไปถูกใจครับ แต่ละคน
เชื่อว่าจะโดนโดนคนใดคนหนึ่งต้องเดินมาแน่นอนเลย แล้วเขาจะบอกว่าฝากตบปากแก
ก็เบื้องหลังการทำงานนะคะ ก็ในตำนานเนาะ ทีมแม่ครัวนะคะ ทีมสวช่วยกันนะคะในค่ำนี้นะคะ แต่ก็พามาอัปเดตอีกฝั่งด้านหนึงเพราะว่าตอนนี้คือเร่ง เตรียมเทคานนะคะ เพราะว่าก่อนที่รถปูนจะมาในวันพรุ่งนี้เช้านะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฝากทีวีคุณแท็กซี่นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ